เฮ้ยอะไรลูกอะไร โอ้ยเรื่องเล็กๆแค่นี้อย่าร้องเลยนะ โอ้ยลูกนี่ มันไม่ใช่ผีซะหน่อยจะร้องทำไมกันล่ะเนี่ยโอ้ยนี่เงียบได้แล้วอ่ะให้ตายสิ เฮ้ย ถ้าอย่างนั้นต้องทำโคมไฟแล้วล่ะนี่ไงเอาขวดโหลมาเลย แล้วก็เอาฟอยล์มาด้วยเจาะรู ใส่มือถือเข้าไปนี่ปิดฝาเลย ลูกเอาไป
ว้าวขอบคุณค่ะพ่อ
นอนดีกว่านะ
เฮ้ยน่ากินชะมัดเลย โอ้โห เฮ้ย เฮ้ย โถ่เอ้ยเสียดายของอะ
เฮ้ยลูกกินไม่ได้ ทุเรศมากโอ้ยกินไม่ได้ เราจะต้องไปล้างก่อนเน่
โอ้พ่อทำไมไม่ซื้อใหม่อ่ะล้างเหรอ เฮ้ยเอ้าพ่อ ยิ่งล้างไอติมยิ่งหายอ่ะ
เอาเฮ้ย
โถพ่อคิดได้ไงวะเนี่ย
โอ้ยทำไงดี
ตายละนี่คุณเดี๋ยวฉันแก้สถานการณ์นี้เอง นี่เราจะต้องใช้เจ้านี่นะ แล้วก็ปิดฝาเลย ใช่แล้วมาแล้วล่ะนี่ไงเติมลงไปเลยนะจ๊ะ จากนั้นก็เสียบเข้าไปแบบนี้ เอาไปแช่เย็น รอจนกว่ามันจะแข็งอะนะ เรียบร้อยแล้วล่ะ
Amazing!
โอ้สุดยอดไปเลยเทศรักโอ้ย
โอ้ ย
เฮ้ยแม่คะหนูปวดฉี่อ่ะแม่
อะไรปวดฉี่เหรอได้ ไปฉี่ตรงโน้นไป
ตรงนี้เหรอ ปวดฉี่จังเลย
เฮ้ยคุณก็คุณดูสิ เฮ้ยนี่คุณทำไงดีเนี่ย จะทำไงดี
เฮ้ยไม่รู้อ่ะอ๋อถ้าอย่างนั้นก็ต้องใช้เจ้านี่เลยอ่ะอันนี้นี่วางไว้ตรงนี้นะ เอาล่ะ เรียบร้อย
โอ้ สุดยอดอ่ะเข้าไปเลยลูก
เป็นไงลูก
ขอบคุณค่ะพ่อ
ไม่เป็นไรจ้ะ
ปวดแล้วอ่ะ สวยแล้วสวยแล้ว
โอ้ยที่รักอ่ะเชิญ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 
เฮ้ยแม่คะหนูปวดฉี่อ่ะแม่
อะไรปวดฉี่เหรอได้ได้ได้ไปฉี่ตรงโน้นไป
ตรงนี้เหรอ ปวดฉี่จังเลย
คุณก็คุณดูสิ เฮ้ยนี่คุณทำไงดีเนี่ย จะทำไงดี
เฮ้ยไม่รู้อ่ะอ๋อถ้าอย่างนั้นก็ต้องใช้เจ้านี่เลยอ่ะอันนี้เนี่ยวางไว้ตรงนี้นะ เอาล่ะ
โอ้
เรียบร้อย
สุดยอดอ่ะเข้าไปเลยลูก
เป็นไงลูก
ขอบคุณค่ะพ่อ
ไม่เป็นไรจ้ะ
ปวดแล้วอ่ะ สวยแล้วสวยแล้ว
โอ้ยที่รักอ่ะเชิญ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 
เฮ้ย แม่คะพ่อคะแม่คะพ่อ มาดูสิคะ
เฮ้ยอะไรลูกอ๋อ
เฮ้ย นี่เนี่ย
เย้ย
ทำไงดีเนี่ย
แม่จ๋า
ลูกรัก
เฮ้ยที่รักเป็นไงบ้างอ่ะ อุ้ยตายแล้ว โอ้ย นี่ มันจะต้องใช้เจ้านี่แล้วล่ะนี่ปีบออกมาเลยลูก
พ่อคะดีจัง
ทีนี้ก็แปะเอาไว้เดี๋ยวมันก็ดีขึ้นเองนะลูกนะ
ขอบคุณค่ะ
นอนต่อนะจ้า
ลูกรักอ้าวไหนดูซิโอ้โหนี่ฟันจะหลุดแล้วนี่นะ
ไม่เอาพ่ออย่าดึงดิ
เฮ้ยแล้วจะทำให้มันหลุดยังไงวะเนี่ย โอ้ เจ้าหมาน้อยนี่ไงผูกเชือกไว้เลย
พ่อจะทำอะไรอ่ะ
ทีนี้ก็น้องหมาจัดการให้หน่อยนะ เก่งมาก อ่ะไปเก็บนี่มาซะ โอ้ได้เลยครับเจ้านาย
เฮ้ย ฟันหลุดแล้ว ฮะเจ๋งจัง ขอบใจนะ
เฮ้ยอะไรเนี่ย โอ้ยแบบนี้ป่วยทั้งบ้านแน่นอนลูกไม่สบายเหรอ โอ้ยตายแล้วร้อนจีเลยอ่ะ ถ้าอย่างนั้นนี่ กินยาซะ อ่ะ
ไม่เอาอะพ่อ
กินเถอะนะ
ไม่เอา
พ่อบอกให้กิน
ผมกินก็ได้
ย้อย เฮ้ยตายสิ
เกิดอะไรขึ้นคะที่รัก
ลูกไม่ยอมกินยา
อ๋อไม่เป็นไรฉันมีแผนสำรองอยู่แล้วนี่ยังไงล่ะคะ นี่ <laughs> แค่ใส่ยาเข้าไปแล้วก็เสียบหลอดเลย ลูกรักจ๋ามาแล้วมากินเร็ว อ๋อได้แล้ว สุดยอด ใช่ไหมล่ะ